เธอแต่งตัวแบบนี้จะแกล้งเรียกความสงสารสินะ เธออยากให้ทุกคนรู้ว่าพอจบมัธยมปลายต้องมาเข้าคุกเลยหรือไงฮะ ฉันเตือนเธอไว้นะงานรับปริญญาสำคัญกับเจรดามากห้ามมาก่อเรื่องที่นี่รีบกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่มีชุดราตรีที่เหมาะสม
ฉันสั่งให้เจรดาไปหยิบเสื้อผ้ามาให้เธอใส่แล้วแต่ตอนนี้เธอกลับบอกว่าไม่มีชุดที่เหมาะสมงั้นเหรอ
พี่คะ ถ้าพี่ไม่ชอบชุดนั้นบอกฉันได้นะคะ ฉันจะไปเปลี่ยนมาให้ใหม่ พี่ใส่ชุดนักเรียนมา จะทำให้พี่ชายเข้าใจผิดว่าเป็นความผิดฉันนะ ถ้าพี่ชอบชุดราตรีที่ฉันใส่ตัวนี้ ฉันถอดให้พี่ใส่ได้นะคะ
เจรดา นี่มันงานของเธอนะ เธอคนนี้เป็นแค่นักโทษไม่คู่ควรที่จะสวมใส่ชุดดีๆแบบนั้นหรอก
สรัต ปล่อยมือ วรดา หนูไม่เป็นไรใช่ไหม พี่ชายไม่ควรตะคอกหนูแบบนั้น งานเลี้ยงวันนี้เราเชิญแขกจากตระกูลใหญ่มามากมาย เขาก็แค่กลัวหนูจะไปล่วงเกินคนใหญ่คนโตเข้า แม่ผิดเอง แม่จะให้คนไปซื้อชุดที่สวยที่สุดมาให้ลูกเดี๋ยวนี้ ได้ไหมลูก ไม่ต้องค่ะ
เธออยากได้คืบแล้วจะเอาศอก
สรัตปล่อยมือได้แล้ว
แม่ครับแม่ไม่ต้องขอโทษเธอหรอกเธอจงใจที่จะแย่งชุดของเจรดาไม่สนใจหน้าตาของตระกูลสุรเวชเราเลย นี่ รอยแผลพวกนี้
ไม่ใช่ว่าฉันไม่อยากใส่ แต่ไม่มีชุดไหนเลย ที่จะปิดรอยแผลพวกนี้ได้
ณัฐฐาหลานสาวของย่า ถ้าไม่ใช่เพราะตระกูลสุรเวชส่งไอ้หนุ่มนั่นมาขอร้องแกตั้งใจจะปิดย่าไปถึงเมื่อไหร่
คุณสร้างครอบคุณชัยเก็บหงสุขฝาบกงสาร
สุรเดชแกไม่ต้องพูดแทนเขา แก น้องสาวของแกกลายเป็นเจ้าหญิงนิทราคู่มั่นของแกก็ติดคุกแกช่างใจเย็นซะจริงเลยนะ
คุณสร้างครับมีคุณนายฟรนีเอลาคุณนูรชิรดายูเอ็นยาเนปุมเฟียอันวิตาเวอิงเพียนบุกไคลละลักซันซัมบูรคุณชัยสิบไกมีทางเกลเวค่ะ
เป็นครอบครัวที่เห็นแก่ตัวไร้น้ำใจวรดานะอย่าเห็นหล่อนมาแต่น้อย นิสัยของเด็กคนนี้ย่ารู้เป็นอย่างดีถ้าหากแกไม่คืนความยุติธรรมให้กับเธอแล้วก็ต่อไปก็อย่ากลับมาพบย่าอีก พี่คะฉันแนะนำให้ยอมยอมไปเถอะเลิกต่อต้านการแต่งงานได้แล้วนะรีบๆแต่งเข้าไปซะสร้างชื่อให้วงตระกูลไง
นี่คือ
ยิงเข้าเป้าทั้งสิบพี่คะเป็นไงล่ะวรดาเก่งใช่ไหมล่ะ
ก็ใช้ได้
วรดาเป็นอัจฉริยะด้านการยิงปืนนะแถมยังหัวกะทิด้วย
คุณย่า ผมเชื่อแค่คำพูดของณัฐฐาเท่านั้น
แก ณัฐฐาหนูฟื้นแล้วเหรอ
รีบไปเตรียมรถฉันจะพาน้องสาวไปตระกูลสุรเวชชี้ตัวคนผิดด้วยตัวเอง
วรดา ทำไมร่างกายหนูถึงมีบาดแผลมากมายขนาดนี้เจ็บไหมลูกรีบเรียกหมอมาเร็ว ลูกสาวของแม่ลูกต้องทนทุกข์อะไรในคุกบ้างกันแน่ ใช่ค่ะใครกล้าทำแบบนี้กับพี่ ข้อหาที่ฉันถูกตั้ง คือเจตนาฆ่าคุณหนูณัฐฐา อยู่ในเมืองหลวงก็ไปขัดใจคุณชายสิบ ฉันจะมีชีวิตที่ดีได้ยังไงและนักโทษพวกนั้นยิ่งมันรังแกฉันอย่างโหดร้ายก็ยิ่งได้ลดโทษ ล้วนเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรกลับมาถ้าฉันได้กลับมาพี่สาวก็คงไม่ต้องทนทุกข์มากมายขนาดนี้
วรดาเธอจะประชดประชันอะไรบนตัวเธอมีบาดแผลทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกเล่าพวกเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลถ้าเธอบอกฉันตั้งแต่แรกว่ามีบาดแผลพวกนี้ คงพาไปโรงพยาบาลหายาให้เธอแล้ว
ฉันกำลังจะบอกนะ แต่ว่าคุณสรัต คุณไม่ให้โอกาสฉัน
วรดา ถึงยังไงเธอก็คือคุณหนูใหญ่ตระกูลสุรเวชนะตั้งแต่เด็กเธอก็ชอบเล่นปืน ในเรือนจำหญิงมีเจ้าฝีมือระดับไหนกันถึงทำให้เธอบาดเจ็บได้ขนาดนี้
คนธรรมดาไม่สามารถทำอะไรฉันได้หรอก แต่ฉันถูกดูแลเป็นพิเศษ ถูกขังรวมกับกลุ่มนักโทษประหาร มือทั้งสองของฉันแน่นอนว่าสู้มือทั้งสี่ไม่ได้ ต่อมา ฉันฉลาดขึ้น เมื่อเพื่อนในคุกแกล้งฉันให้ฉันเลือกระหว่างทำให้ใบหน้าเสียโฉมกับการถูกตบหน้าฉันเลือกถูกตบหน้า ระหว่างการถูกทุบตีกับการคุกเข่า ฉันเลือกคุกเข่า ระหว่างการดื่มน้ำจากชักโครกกับการเลียนเสียงสุนัขฉันเลือกเลียนเสียงสุนัข ห้อง ห้อง
พอได้แล้ว เธอถูกรังแกขนาดนี้ทำไมไม่สู้กลับล่ะ
ฉันก็สู้อย่างสุดกำลัง แต่ยิ่งฉันสู้ พวกเขายิ่งรังแกฉันทารุณกว่าเดิม
แม้กวินจะมีอิทธิพลมากมายแต่ก็ยังมีกฎหมายเขาจะทำกับเธอแบบนี้ได้ยังไง
คุณสรัตคงไม่คิดว่าฉันจงใจรับความทุกข์ทรมานเหล่านี้ เพื่อแลกกับความเห็นใจของพวกคุณหรอกนะ อย่างโง่ไปหน่อยเลยฉันรู้ดีว่าตัวเองมีสถานะอะไร พวกคุณอาจจะรู้สึกผิดแต่ในใจคงรู้สึกโล่งใจ ว่าโชคดีที่คนที่ถูกส่งเข้าคุกไปสี่ปีคือฉันไม่อย่างนั้นความทุกข์ทรมานเหล่านี้บาดแผลเหล่านี้คงต้องเป็นจิรดาที่ต้องรับไป
ก่อนหน้านี้พวกเราอาจจะละเลยเธอไปบ้าง แต่เธอลองคิดดูสิ เธอไม่มีความรับผิดชอบเลยหรือไง
ที่แท้ ฉันก็ยังเป็นฝ่ายผิดอีกเหรอ
ถึงเธอจะได้รับบาดเจ็บในคุกแล้วไม่เกี่ยวอะไรกับพวกเรากับจิรดาด้วยเลย ทุกอย่างไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณผลักคุณณัฐฐาตกบันไดหรอกเหรอทุกอย่างล้วนเป็นผลกรรมที่เธอสมควรได้รับ นิสัยของเธอ ฉันรู้ดีที่สุด เธอเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาและชอบแก้แค้น ตอนที่อยู่ที่โรงเรียนเธอก็ชอบอิจฉาจิรดาไม่จงใจนั่งรถพี่เลี้ยงไปกับเธอแต่ยอมขี่จักรยานคันเก่าๆไปโรงเรียน เธอโกรธที่พวกเราละเลยเธอแต่นั้นมาอยู่ต่อหน้าทุกคนเธอจึงเปิดเผยบาดแผลออกมาจงใจเรียกความสงสาร
คุณสรัตคะพวกคุณจะขี้ลืมจริงๆเมื่อกี้เป็นคุณเองที่ดึงเสื้อผ้าฉันอีกทั้งก็เป็นพวกคุณเอง ที่เชิญฉันมางานเลี้ยง ส่วนเรื่องไม่นั่งรถพี่เลี้ยงเป็นเพราะฉันกับจิรดา ไม่ได้เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน
วรดาเธอจะกล้าโกหกหน้าตาย โรงเรียนของพวกเราล้วนเป็นพ่อแม่จัดให้โรงเรียนชั้นสูงราชเวชเธอ ชุดนักเรียนของเธอไม่ใช่ของราชเวช
นี่คือชุดของโรงเรียนรัฐนครหลวง ฉันไม่เคยทานอาหารเช้ากับพวกคุณ เพราะโรงเรียนรัฐนครหลวงต้องมีชั่วโมงทบทวนตั้งแต่หกโมงเช้าทุกเช้าฉันต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่ปั่นจักรยานสองชั่วโมงเพื่อให้ไปทันเข้าเรียนหลังเลิกเรียนตอนเย็นในที่สุดฉันก็กลับถึงบ้าน แต่พวกคุณกลับทานอาหารเย็นไปแล้ว ฉันก็ต้องกินแต่อาหารที่พวกคุณกินเหลือวรดาแม่ไม่รู้เลยว่าลูกต้องทนทุกข์มากขนาดนี้แม่ผิดเอง คุณพันนีไม่ได้ทำผิดอะไรต่อฉัน ตระกูลสุรเวชมีพระคุณเลี้ยงดูฉันมาจะปฏิบัติต่อฉันอย่างไรก็เป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลเป็นตัวฉันเอง ที่ทำผิดต่อตัวเอง ทั้งหมดเป็นความผิดของฉันฉันไม่ควรกลับมาหาครอบครัว ฉันน่าจะอยู่ที่สถานสงเคราะห์ต่อไป จะได้ไม่ต้องมาแย่งทุกอย่างจากพี่สาว
พูดเหลวไหล เธอเป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่เป็นน้องสาวแท้ๆของพี่นะเธอจะไม่กลับมาได้ยังไง ถ้าตระกูลสุรเวชมีลูกสาวแท้ๆได้เพียงคนเดียว คนนั้นก็ต้องเป็นเจรดา
ถ้าอย่างนั้น ทำไมพวกคุณต้องให้คนนอกอย่างฉัน มาร่วมฉลองให้กับลูกสาวแท้ๆของพวกคุณด้วย ตอนนี้ฉันไม่สนใจแล้วว่าจะเป็นคุณวรดาหรือไม่ ฉันแค่อยากรู้ความจริง ว่าเมื่อสี่ปีก่อนใครกันแน่ที่ใส่ร้ายฉัน
วรดา ฮะ
คุณสลันมีเรื่องอะไรพูดกันดีๆไม่ได้เหรอทำไมต้องลงไม้ลงมือด้วย วรดา